สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นในวันศุกร์ทำ All Time High ใหม่ที่ระดับ สองพันห้าร้อยแปดสิบหก เหรียญ และยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องในเช้าวันนี้ที่ระดับ สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ ทำให้สัญญา Gold Future ที่จะหมดอายุในเดือนธันวาคมของตลาดโคเม็กซ์พุ่งทะลุ สองพันหกร้อย เหรียญขึ้นมาได้ ท่ามกลางตลาดยังคงคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายน เรียกได้ว่าราคาทองคำตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง ขณะที่ราคาทองคำไทยปรับตัวสูงขึ้นตามราคาทองคำตลาดโลก โดยในวันศุกร์ปรับตัวขึ้นบาทละ สองร้อย บาทต่อบาททองคำ ขณะที่เช้านี้ปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยอยู่ที่ระดับ สี่หมื่นหกร้อย บาทต่อบาททองคำ ขณะที่ด้านค่าเงินบาทเริ่มกลับมาทรงตัวแถวบริเวณ สามสิบสามบาทห้าสตางค์ต่อดอลลาร์ ถึง สามสิบสามบาทสามสิบห้าสตางค์ต่อดอลลาร์ ภาพรวมเศรษฐกิจของไทยยังคงคาดว่าจะมีโอกาสได้เห็นเศรษฐกิจไทยเติบโตได้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน โดยเฉพาะในไตรมาสที่ สี่ ปี หกเจ็ด ที่จะเห็นได้ถึงการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ จี ดี พี หลังจากมีเม็ดเงินของโครงการ Digital Wallet ที่จะแจกเป็นเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบางก่อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ขณะที่ตัวเลขเศรษฐกิจในวันศุกร์ได้แก่ Import Price ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ ขณะที่ Prelim ยู โอ เอ็ม Customer Sentiment ออกมาเพิ่มขึ้นจากที่คาดการณ์ ขณะที่ดัชนีดอลลาร์เมื่อวันศุกร์เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองศูนย์ จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง หนึ่งร้อยแปดจุดแปดแปด ถึง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองศูนย์ จุด และปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยจุดเก้าหก จุด เรียกได้ว่าดัชนีดอลลาร์ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับล่าง ในส่วนของกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวันศุกร์ขายออก ศูนย์จุดสองเจ็ด ตัน ปัจจุบันถือครองที่ แปดร้อยเจ็ดสิบจุดห้าหนึ่ง ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะอยู่ในกรอบระหว่างแนวรับที่ระดับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ และแนวต้านที่ระดับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เหรียญ ต้านที่สอง สองพันหกร้อย เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ